ภาษาโซ่ลาวเทิงบ่
แม่
เออจะว่าภาษาโซ่นำเพิ่นดู บอกเล็กน้อยมาเอาขนม
แจกขนมแจกขนม
แจกขนมเอาภาษาโซ่ก็ได้
กินขนมมาเอาขนม
อ๋อ เอาว่าภาษาคือภาษาโซ่เลยไหม
อีกขนมไอ้ ปะไหนปะไหน ขอบใจเลยลูก
ใช่ อันนั้นดิ ผมคิดว่า ผู้หญิงเนี่ยเสื้อชุดผู้หญิงเนี่ย
ได้เลย
ได้แล้วบ่ชุด
อ๋อลืม
นี้ได้แล้วบ่ชุด
ยัง
ยังบ่ได้
ได้บ่ ได้บ่ อ่ะ ว่าอ่ะ
จ้า อ่ะเถอะเดี๋ยว มาเร็วมาเอามาเร็ว
ไปไหมไปไหม
โอ้ยยาน โอ้ <laughs> อาสาไปใส่เด้อส่งเด้อโอ้ย
บ่ได้ในสาวเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ เออเพิ่นอายเพิ่นย่านคนแปลกหน้า
บ่ได้ในสาวจังได้เลยอันนี้
เออขนมได้สาขนมกินเป็นบ่
ขนม
ขนมกันนะ
ขนมขนม
โอ้ยขนมเด้ กินขนมเป็นบ่ ฮะ มาเร็ว บ่ได้กินแซ่บบัดนี้ก็ได้
เตี้ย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 
เอา เอา
อีละอีละ
เอา ยากอยู่ให้
จำเป็นแล้วตัว
หาย่านเอ้ย
จำเป็นแล้วตัวอย่าง
<laughs> ได้อีตน <laughs> โอ้เยี่ยมอีหลี ไปทุกคนมื้อนี้ สาวนาตุงสิพาเลาะหมู่บ้านเนี่ยทุกคน เอาแม่
ก็นั่งฟ้ากับกิน
ไปเลยไปเลย เอาขนมเร็ว เอาขนม ขอบใจเป็นบ่ เออ ปูมาเร็วมาเร็วมาเอาขนมเร็ว มาขนมเร็ว
ขนม
เอาอยู่นี่ใช้น้ำแบบไหนได้หามน้ำอยู่
แม่ทำน้ำบาดาลเด้
หามอยู่ใส่ โอ้น้ำบาดาลอยู่ฮัน
มีสามบ่อ
มาขนมเร็วสองคนน่ะ มาเร็วมาเร็ว อ๋อน้ำบาดาลมีจักบ่อ
สาม
อยู่ใส่อีก
มีเครื่องอีกแล้วก็
ทางเทิง
เจผาเฮียน
อ๋อได้เบิร์ดใส่ได้เบิร์ดบ่
ได้เบิด
เอามาเร็วแล่นมาแล่นมา อันนี้เด็กน้อยบ้านนาตุงนะครับ เด็ดสุดก็ได้
ขอบใจ
เดี๋ยวถ้าเอาชุดนำ ถ้าเอาเครื่องนำ ฮะ ถ้าเอาเครื่องเด้อ
อืม นะคะ
ขอบใจ นะ เพิ่นมักลายได้เบิ่งสายตาเพิ่น อ่ะ
เนี่ย
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้านะครับทุกคน อันนี้น้องเพิ่นนี่เพิ่นก็เป็นสาวแล้ว จักหน่อยก็เปิด เฟซแหละ แต่ละมื้อนี่สิตอบแชทบ่หวาดบ่ไหว
แม่นเออแบบคนมีเวียกบ่ได้ตอบแชทเลย
แม่น คนมีเวียกเขาไม่ได้ตอบแชทผู้นั้นแม่นละเที่แรกว่าแม่นละวันนี้ว่า คนมีเวียกไม่ได้ตอบแชทเลย โอ้เงินเพิ่นหลังใหญ่ได้ทางนี้กูด่า อิฐแดง อันนี้คือเส้นทางกลางบ้านนะครับ เพิ่นดูดออกไปนี้เลย กินขนมบ่ กินขนมบ่ กินบ่ มาเร็วมาแจกขนม มาเร็ว
แจกขนมก่อนแน่นะ
บ่กินบ่ เอาบ่ อายมาเร็วมาเอามาเร็ว เอาขนมเร็ว เอาใส่เสื้อมา มาเอามาเอาพี่ เอาเลยหันแจก ขอขอบใจขอขอบใจเป็นบ่
ใจ
เดี๋ยวมาเนี่ยมาเร็วมา เอาผู้ใดบ่มาบ่ได้นะ ขอบใจ แจก อันนั้นไหมเอากระเป๋ามานี่ก่อน ไปเลย เอากระเป๋า นาตุงพามาแจก เครื่อง
ของ
มาเลย
ได้ปะ มาแล้ว
เอาสองสาวน้อยนะมาก่อน เอาไป ขอขอบใจมาเร็ว เสื้อดำมาไหม เอาสาวผู้ชายเอาก่อน มาเร็วมาเอา
มันจะของน้อย
มีแต่ของเล็กน้อยเด้อผู้ใดเกินก็บ่ได้เลย ไปย่างไปผู้ อันนี้เพิ่นมีลูกจักคนนี่เห็น อ๋อนี่บอกลูกเราป่า โอ้โห ป้าหำ <laughs> เอออาจจะขนมไป ป้าลูกจะคนครับนี่ ฮะ
สองคน
สองคนอ๋อสองคน เอาไปให้เลย
ขนม ของไอ
อ๋อไปบ่ใส่ช่วงให้เนาะ ฮะ
ดูเลย
ขอบใจเด้อ ค่ะ
เอามันมีสองคน
สองคนกับคนละ
เดี๋ยวอันนั้นมันอันน้อย
เออเอา บ่เสื้อชุดเนี่ยเออชุดเด้อจ้ะ ชุดครับคนละตัวเด้อ ไอ้น้องกันบ่
เออ
อ๋อคนละอ๋อ
ใช่ไหม
ไปพวกไปดูก็
แม่นปั๊ม
เออ ใช่พัว ทางเทิงนี่ไปฮอดใส่สุดพู โอ้ ป่าวิวทุกคนดูวิวสวยมากเลยนะ กินขนมป่ะ เอาขนมเลย ว่าภาษาอย่าง
ซาสู้
ภาษาโซ่ลาวเทิงบ่
แต่เราเพิ่มแม่
เออจะว่าภาษาโซ่นำเพื่อนดู บอกเล็กน้อยมาเอาขนม
แจกขนมแจกขนม
แจกขนมเอาภาษาโซ่ก็ได้
กินขนมมาเอาขนม
อ๋อ เอาว่าภาษาคือภาษาโซ่เลยไหม
อีกขนมไอ้ ปะไหนปะไหน
ดึงโซ่ขึ้นดู ดึงโซ่ขึ้นดูบอกเป็นภาษาโซ่
จากส่งจากส่งดีส่งจน
<laughs> เอาบ่รู้เรื่องเลยทุกคนโอ้ย
ตะกี้ให้เต็งเจาะเลย อย่าเล่าอะไรนน
โอ้ย บ่ทันอย่างหมอนี่
อะไรอะโทรศัพท์อะไรบึ้น
<laughs> คือบ่ใส่โซ่
จะส่งจะส่ง
โอ้ย
เออ
ติดโซ่ติดแดง <laughs> ติด จ้า เออ กินเป็นบ่ขนมน่ะ บ่เป็นอยู่บ่นี่ฮะ
ขอบใจนะแก
ผู้
เออขอบใจ
ขอบใจ ฝุ่นน้อยๆฝุ่น
กูรู้
โอ้ เอาขนมให้ก็ได้ไปเอาขนมเธอย่างเอาไปให้เลยเพราะว่า <laughs> ไม่บ่ใส่โซ่คือกันอะไรก็ได้ ป่าวิวหมอกนะทุกคนอยู่นี่ฮะชมบรรยากาศแบบ บรรยากาศดีแห่งแต่ละมือโหด เออ เดี๋ยวท่าก่อนท่าก่อนเด้อ
ดึงนะเด้อ ดึงดูแลเขาอีก
อะ
ขอบใจนะ
ขอบใจ
ขอบใจ
เออขอบใจเป็นอยู่ เอาผู้สาว
ขอบใจ ไม่เลย ได้ยัง
ได้ฮะแหละ เว้ยเหรอ <laughs> ไปสุดๆผู้ ดีแต่ทางนี้มันบ่ได้มีเสียง เพลงนะครับที่แรกอยากไปรีวิวเซเว่นน้อยให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่แต่ว่าเสียงเพลงมันดังเกินไป
แถวนี้ไปได้
ไหน
แถวนี้ไปได้
อันนี้ได้แล้วเหรอสองคนนะ
ยัง
เอามาเอาขนมเร็ว มาขนมพี่ เนี่ย
เยอะไปขนมเยอะ
ขอบใจ
ใจ เอาเสื้อปะ
เอาเสื้อปะ
มันหัวเจียมบินนะ
ขอขอบใจ เบิร์ดเหรออันนี้ได้สะอันนี้ได้แล้ว เสื้อหมอเสื้อฟ้านี่ ฮะ เอาถุงคืนมันได้กินได้แล้วอมมือยัง
บอบอ ได้หรอได้
ได้แล้ว
ไม่ได้เสื้อหรอ
ฮอนไว้เอาฮอนให้แล้วกัน ใส่เบิร์ดเหรอ ฝากไปทางนี้ อันนี้สุดท้ายป่ะ
แม่
หลังสุดท้ายแหละทุกคน ฝากเงินเพื่อนน่ะเงินปูนนะ ฮะ
จ้ะ เงินครูบา
เงินครูบา เอ้า เงินพระ
แม่
ฝากเพื่อคือมีเงินสะ
แบบเพิ่นไปอันบุอันไปเป็นเมียขออยู่ท่าแขกแล้วเพิ่นแล้วมาเฮ็ดเฮือนให้เอื้อยลาว
อ๋อมาเอ็นเงินให้เอื้อย ฝาแฝดเหรอนี่ ฮะ แฝดเหรอฝาแฝดเหรอ
บ่
หัวปีท้ายปี
แม่
อ๋อทุกคน กินนมบ่ กินนมเป็นบ่
ดีนั่นแหละ ขนม เนาะ
ไปแจกไปแจกใกล้ๆเอาแม่อันนี้ซะ
แทง โจะทองนะ
เพลง
เออโจะทองเพิ่น
นะขึ้นไป
ไปนะ
มาเร็วมาเอา มาเอามาเอา ขอบใจ
ขอบใจเลยนะ
โอ้หลังคาเงินไปกันเลยนะ แต่ เปียกไปเนาะมันหัวเพื่อนจนได้เอาอันนั้นมา ใส่นะครับทุกคนเป็นหลังคานะ
ใจเด้อว่า
สุดแหละเนาะไปบ่ได้เลยสุดแหละ เดี๋ยวแต่ไปสวนไปให้เขาเจ้านะครับอันนี้หลังสุดท้ายแล้ว อันนี้เด้อสะเบอยู่กับไผ อยู่เฮือนกับผู้ใด อยู่ผู้เดียวบ่ โอ้มันอยู่ผู้เดียว บ่ ลูกเต้าเด้
เด็กลูกสาว
ลูกสาวก็มี
ฮะ
อ๋อนี่ดิ
อ๋อนี่ลูกสาว
ลูกไผ่ลูกไผ่
ลูกไผ่
ใช่ฮะ
มีแต่ลูกชายบ่ผู้เดียว
ใช่
อ๋อนี่ไงมันอยู่ใกล้กันอยู่นะนึกว่ามันอยู่ผู้เดียว
สามคน
คน
ลูกชายสาม
เฮ็ดยังไงจักตอก
เออจักซักให้คง
จักตอก เฮ็ดข้อง เฮ็ดข้องขายบ่
บ่แหละ
เฮ็ดไซ เฮ็ดนี่กระต่าข้อง
กระตาก
เพิ่นอยู่ผู้เดียวนึกว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวแต่ว่า อยู่ในลูกสาวอยู่ ว่าลูกชาย กับลูกไผ่ วิวเลี้ยวไปทางไหนก็เห็นแต่ ไอ้ภูเขา สวยงามขนาดเลย เอาว่าใหม่ดู ว่าใหม่
แจกขนม
ว่าภาษาโซ่
อ๋อเด้อ
อ่านเด้บอกว่าเด็กน้อยมาเอาขนมพี่
อีกขนมอีกขนม
อัน ยกมือเอาดำเด้อ <laughs> ขอบใจขอบใจ
ใจเด้อ
เออ มาเร็ว มาเร็ว
มาจุบืดสองกระมันมาลอกถ่ายรูปอันนะขาวอ่ะ
เอามาเร็วผู้สาวมาเร็วมากินเอาขนมมาเอาเสื้อน้ำมาเร็วมาเอาเครื่องน้ำ มาไหม
เอ๊ะเพิ่นลองส่งเลยกินนี่เด้
อ๋อได้แล้วบ่อ๋อได้แล้วบ่
เพิ่นลองส่งนี่เด้
ได้ส่งเหรอ บ่อันนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้ส่งเลย เออเอามาเอามาก็เอาขนมให้
อยากจอนสนุกเลยเออ
อันนี้เหรอส่งใหม่เหรอ
บ่เปลี่ยนได้ก็ดี
อ๋อเปลี่ยนคือคืนเมื่อกี้นี่ไว้ใส่แล้วไป ผู้ใดก็ทำผู้ทั้งหลาย เกือบเรื่องน้อยหลายได้นี่ มาเลย ขนมกินบ่กินบ่ เอา มีคันไดลงกับบ่ลงกระโดดลงได้เลยนี่ เอ้ยเอาพี่เอาบอส เบิดเหรอ
เออ
เบิดแหละชุดผู้ชายบ่ได้แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเด้อ ผู้ ไป เงินหลังไหนก่อนหลังนั้นสุดท้ายบ่
จอสนุกมุก
ยิ้มด้วย ยิ้ม <laughs> น่าแท้ อ๋อ เพื่อนเฮ็ดหยังกินน่ะ กินขนมเลย
ใครจะแบบว่า ใช่อีตัวนี้เอากับเลิกที่แล้วหมด
โอ้เลยเด้อกันเด้อโลนเด้อ
เอ้ยแซ่บแซ่บตัวเอ้ย ใช่ใช่ เอ๊ะจ้าด้วยกันเลย นกอีแน่ มุก ขอบใจเลยมุก
อู้แม่อู้แม่
ใจ
เออ
อันนั้นดิ ไม่กินปะ
อีขนมปะนะ
ฮะเป็นสาวแล้วป่ะ
ยานตะเนียบ่อ่าน
อ๋อ
อายกาเขาหาคน
อายตะนี
อาย
ได้อยู่ในนี้เนาะให้เนาะ
ฮะเอาไป น้องเลยเอ้ยนะเอ้ยเหรอวะ
เอ้ย เออเก่าไป
เออ ไปให้เอ้ยเด้อ ส่งนะใส่ได้ปะ
แต่ไม่ได้ก็ให้น้อง
เออใส่บ่ได้ก็ให้น้อง อ้ายหรือเอ้ยเอ้ย
อายแหละ
อายคน
อายคน
อ๋ออาย นึกว่าอ้าย
ไปน้ำมูกนะ
อ๋อเมื่อน่ะงานแต่งอยู่นี่ได้เนาะแม่นปะ นี่ ที่มันแต่งในตรงนอกแต่งพร้อมกัน
ในตุงนอกแม่เต็งเขา
งานหลังไหน
ได้เงินหลังนั้นกินเลย
หลังนี้
แม่
อ๋อ งานแต่ง ยิ้มน้ำเด้อยิ้มน้ำ ยิ้มน้ำเขาเข้าใจ ยิ้มแหละแม่โอ้ยยิ้มบ่เป็นจะคน
ว่านะกูยำนะ
มาเอาขนม เอาขนมเลย
ยังไม่ได้
ยังบ่ได้บ่ยังบ่ได้บ่ อันนี้ยังบ่ได้จักคนบ่
แม่
เออยังบ่ได้อ่ะให้น้อง
กินแล้ว
ผู้หญิงเนี่ยเสื้อชุดผู้หญิงเนี่ย
ได้เลยดิ
ได้แล้วบ่
อ๋อลืม
ชุดนี้ได้แล้วบ่ชุด
ยัง
ยังบ่ได้
ได้ปะ ได้ปะ อ่ะ ละอ่ะ
จ้า เพิ่นเล่นหยังนะ
แจกขนมแจกขนม
ข่าบ่ จักข่าสะอิหยัง กินขนมบ่ผู้สาว อีหยังอ่ะนะครับ
ยอดแดง
ยอดแดง ขอบใจ
อ่ะ จุด ไปเชิญค่ะ อ่ะ
บริเวณดอกกระเจียวยอดแดงเขาจะว่า
ยอดแดง
นั่นคุณ
ค่ะ
ฮะ เบิดดอกขนมอ่ะ
ยัง
ยัง น้ำผู้ใดกูให้ผู้ใหญ่ก่อนนะตัวใหญ่ๆเอาเมียว ส่ง
ถือ หมดแล้วนะ ห่อเดียว อ่า
ขึ้นมาให้น้องบ่เคยเห็น
เบิดละ
สี่ตัวครบอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวผู้ชายนะผู้ชายเอาเสื้อแดงนะ
อืม พอดี
แบ่งกันเด้อคนละตัวเด้อ
น่ะคงก็
เอาเสื้อแดงๆให้น้อยๆนะใส่ได้บ่นั่น พูดน้อยๆนั่น หรือน้อยโพดน้อยพวกก็ให้น้องเด้อ
ไอ้กิ๊ก
มันคือน้อย <laughs> น้อยเรือยัง เสื้อตัวนี้
ตัวนี้กิ้งอ่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวตัวสุดท้าย
แล้วก็อีกนี่อีกตัวหนึ่งเหรอ
ไม่ละ นั่นเหรออันนี้บัว
อันนี้ก็ให้เลยนี่ อันนี้ก็ใส่ได้แล้วไม่ต้องเอา
ไอ้
นี่ครับ
ไอ้ ฮะกิ้งควันไอ้
ประมาณนี้ครับทุกคนพาย่างเลาะ ทั่วบ้านนาตุงในนะครับโดยสาวจร เพื่อนพาเลาะแจกขนมแล้วก็เอา อันนั้นแจกเสื้อผ้านะครับเครื่องนะครับวันนี้กับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
กิ้ง
บ๊ายบายดูบ๊ายบายกล้องเล็บ
บ้านจด
บ๊ายบาย
ลี